สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูพรพิษนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้ทบทวนกันในเรื่องของร่างกายของเรานะคะ สัปดาห์นี้เรามาทบทวนกันเรื่องพืชค่ะ พืชถือเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์ต่างๆนะคะ พืชมีลักษณะสำคัญ 7 ประการคือ กินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนไหวได้ มีการเจริญเติบโต มีการขับถ่าย มีการสืบพันธุ์ หรือการขยายพันธุ์ และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า โครงสร้างของพืช ประกอบไปด้วยใบ ผล ดอก ลำต้น และรากค่ะ รากทำหน้าที่ยึดลำต้น ดูดน้ำและธาตุอาหาร ลำต้นทำหน้าที่ชูกิ่งก้านและใบ ลำเลียงน้ำและอาหาร ดอกทำหน้าที่สืบพันธุ์ ใบทำหน้าที่สร้างอาหาร ผลทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและช่วยในการขยายพันธุ์ ลักษณะโครงสร้างและส่วนต่างๆภายนอกของพืชที่คล้ายกันหรือแตกต่างกันออกไป ดอก ดอกของพืชแต่ละชนิดจะมีสีรูปร่างและกลิ่นแตกต่างกัน เช่น ดอกดาวเรืองมีสีเหลือง ดอกอัญชัน สีน้ำเงินหรือม่วง ดอกชบา สีแดง ใบพืชส่วนใหญ่มีใบสีเขียว ซึ่งใบของพืชแต่ละชนิดจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น ใบรูปหอก ใบรูปหัวใจ ใบรูปโล่ ผลเปลี่ยนมาจากดอกที่ผสมพันธุ์แล้ว ภายในผลมีเมล็ดของพืชอยู่ มีทั้งผลเดี่ยว ผลกลุ่ม ผลของพืชบางชนิดกินได้ บางชนิดกินไม่ได้ เช่น มะม่วง มีผลเดี่ยว องุ่น ผลกลุ่ม ผลส้มกินได้ ผลสนกินไม่ได้ ลำต้นพืชแต่ละชนิดมีลักษณะลำต้นแตกต่างกันเช่น ลำต้นของไผ่จะมีข้อปล้อง ต้นกระบองเพชรจะมีลักษณะเป็นหนาม ต้นมะพร้าวลำต้นตั้งตรง รากของพืชโดยทั่วไปแบ่งได้เป็น 3 ชนิด รากแก้ว รากแก้วเป็นรากขนาดใหญ่แข็งแรง อยู่ใต้ดินลึกช่วยยึดเกาะดินทำให้ต้นไม้ไม่โค่นล้มง่าย รากแขนงเป็นรากที่แตกออกมาจากรากแก้ว รากฝอยเป็นรากขนาดเล็กรวมกันเป็นกระจุกในดินไม่ลึกมากทำให้ต้นไม้ไม่โค่นล้มง่าย คำถามในแบบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหน้า 25 ให้นักเรียนตอบลงในสมุดนะคะ คำถามถามว่าถ้าเราตัดรากของต้นไม้ทิ้ง ต้นไม้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกติ โดยได้รับอาหารที่สร้างจากใบใช่หรือไม่ เพราะอะไรค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ